กลับมาอีกแล้วนะครับกับกระแส 48 ชั่วโมงของบรูโน่ แฟร์นันเดส playmaker ที่แฟนแมนยูไนเต็ดหลายคนเนี่ยต่างรอคอยนะครับ คือทุกคนจะเห็นได้ว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยกระแสของบรูโน่กลับมาบูมอีกครั้งนะ ทั้งทวิตของริโอเฟอร์ดินานด์ภาพหลุดบนรถที่ว่ากันว่าบรูโน่เนี่ยมาเซ็นสัญญากับยูไนเต็ดหรือว่าจะเป็นรายงานจากนักข่าวท้องถิ่นที่น่าเชื่อถือในโปรตุเกสอย่างฟิลิปเป้ ดิอาร์ตต่างลงข่าวกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงกับทางสปอร์ติ้งลิสบอนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในดีลของบรูโน่ แฟร์นันเดส และจากรายงานล่าสุดนะครับมีรายงานเข้ามาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยปิดดีลนี้ได้ที่ 60 ล้านยูโรนะ และพร้อมจะเปิดตัวบรูโน่ แฟร์นันเดสภายในอีก 48 ชั่วโมงนี้นะครับ งั้นเราก็มาดูผลงานของบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับกับสปอร์ติ้งลิสบอนในฤดูกาลนี้ดีกว่า คือฤดูกาลนี้นะครับจากการลงเล่น 24 นัดทุกรายการของบรูโน่ แฟร์นันเดสนะเขาทำได้ไปถึง 13 ประตูแล้วก็ 13 แอสซิสต์นะครับโอ้ถือว่าเป็นผลงานที่ดูดีมากเลยทีเดียว ซึ่งถ้าได้เข้ามาช่วยทีมในฤดูกาลนี้เนี่ยเกมรุกของปีศาจแดงก็จะต้องมีมิติมากขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยแมนยูยังขาดนักเตะในตำแหน่งหมายเลข 10 อยู่นะ เนื่องจากป็อกบาที่มีอาการบาดเจ็บนะ ตอนนี้ก็เลยเหลือแค่เปเรล่า ลินการ์ด แล้วก็มาต้านะครับที่พอจะเล่นในตำแหน่งนี้ได้ ซึ่งฟอร์มของทั้ง 3 คนเนี่ยก็ยังช่วยอะไรทีมมากไม่ได้นะ และถ้าหากได้บรูโน่ แฟร์นันเดสมาจริงๆเนี่ยก็จะเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของยูไนเต็ดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เพราะในเกมรุกเนี่ยกองหน้าของเรามีทั้งแรดฟอร์ดแล้วก็มาซิยาวที่พร้อมจบสกอร์อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยใน 48 ชั่วโมงนี้เรามาติดตามกันนะครับ ว่าดีลของบรูโน่เนี่ยจะสำเร็จไปได้ด้วยดี หรือว่าจะล่มในแบบทุกครั้งที่ผ่านมา ก็มาลุ้นกันนะครับ และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานแฟนผีแดงกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Anything. You and me together, we could be.